เลือกฟักทองให้ออกมามีเนื้อที่มัน มีเนื้อที่เหนียว มีเนื้อที่อร่อยนะคะ เหมาะสำหรับทำขนมทำแกงค่ะ ข้อแรกเลยก็คือเราจะต้องเลือกฟักทองที่มีน้ำหนักมากๆ มีเนื้อที่แน่นๆ ยกขึ้นมาจะต้องมีความหนักไม่เบานะคะ ข้อต่อมาก็คือเลือกฟักทองที่มีผิวของเนื้อเป็นขรุขระแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรียบๆไม่เอาเรียบๆก็คือยังอ่อนอยู่ให้เป็นเนื้อขรุขระค่ะ แล้วก็มีสีที่เข้มนะ ถ้าเป็นสีเขียวก็ต้องเป็นสีเขียวที่เข้ม ถ้าเป็นสีเหลืองก็ต้องเป็นสีเหลืองที่เข้มๆ แล้วก็เน้นที่ผิวขรุขระขรุขระค่ะ และถ้าให้สังเกตที่หัวจุกแบบนี้ก็ต้องเป็นหัวจุกที่มีร่องลึกนะคะ และเทคนิคนี้ก็คือคนจะทำกันเยอะก็คือให้เราเอามือไปจิกฟักทองดูค่ะ จิกนิดหน่อยก็พอให้ดูว่ามีน้ำยางออกมาหรือเปล่า ถ้ามีน้ำยางออกมาแสดงว่าฟักทองลูกนั้นเป็นลูกที่เหนียวเป็นลูกที่มันค่ะ เมื่อกี้ก็ลองจิกดูนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีน้ำยางหรือว่าน้ำมันออกมาไหมค่ะ สรุปก็คือมีน้ำมันน้ำยางออกมาเอามือปาดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ทำตามวิธีการที่บอกเพื่อนๆก็จะได้ฟักทองที่ออกมาเนื้อเหนียวอร่อยหนึบหนับค่ะ และใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากทุกคน ก็รอติดตามกันได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ